สำหรับนะครับการที่เราจะเข้าไปดูนะครับ ผลการเรียนนะครับสำหรับของกลุ่มอาชีวศึกษานะครับ นักเรียนผู้ปกครองนะครับหรือนักศึกษานะครับที่ต้องการจะเข้าดูผลการเรียนนะครับ ก็สามารถเข้าที่ ระบบบริหารสถานศึกษานะครับศธ.02 ออนไลน์ได้นะครับ โดย search นะครับใน Google นะครับว่าศธ.02 นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ std 2018 นะครับ .vec.go.th นะครับ เมื่อพบเว็บไซต์นี้แล้วนะครับก็ คลิกเข้าระบบนะครับผม ก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับ ของ พูดสั้นๆย่อๆว่าศธ.02 ออนไลน์นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้ากลุ่มนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองนะครับต้องการจะดูผลการเรียนนะครับ ให้คลิกไปที่เมนูกลุ่มนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองนะครับ คลิกเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะพบกับ ระบบล็อกอินนะครับ ซึ่งระบบล็อกอินนะครับก็จะมี ของนักเรียน นักศึกษาปกตินะครับแล้วก็ นักศึกษาหลักสูตรระยะสั้นนะครับ สมมุติว่าเราคลิกที่นักเรียนนักศึกษาปกตินะครับ รหัสผ่านนะครับก็จะเป็น รหัสประจำตัว นะครับนักเรียนนักศึกษาของเรานะครับ แล้วก็รหัสผ่าน นะครับแล้วเราก็ คลิกเลือกสถานศึกษานะครับ ว่า เราอยู่ สถานศึกษาไหนนะครับเรียนที่สถานศึกษาไหนนะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกเข้าสู่ระบบนะครับ นักศึกษาหลักสูตรระยะสั้นนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผม ใช้รหัสผ่านรหัสประจำตัวนักเรียนนะครับแล้วก็ เลขบัตรประชาชนนะครับเป็นรหัสผ่านแล้วก็เลือกสถานศึกษานะครับ จากนั้นก็คลิกเข้าสู่ระบบนะครับผม ในกรณีที่ นักเรียนนักศึกษานะครับลืมรหัสผ่านนะครับ ให้ติดต่อนะครับ ฝ่ายงานทะเบียนของ สถานศึกษาของเรานะครับของวิทยาลัยของเรานะครับเพื่อ บอกให้เขารีเซ็ตนะครับหรือกรอกรหัสผ่านใหม่ให้เรานะครับ เพื่อที่เราจะเอามาเข้าตรงนี้นะครับผม ก็ คนที่ใช้งานครั้งแรกนะครับรหัสผ่านก็คือเลข ประจำตัวประชาชนนั่นเองนะครับ ก็ระบบบริหารสถานศึกษานะครับศธ.02 ออนไลน์นะครับ ก็สามารถเข้าใช้งานได้ที่ลิงก์นี้นะครับ หรือเข้ามาที่ลิงก์นี้ก่อนก็ได้นะครับ นะแล้วก็ ล็อกอินเข้าระบบนะครับ คู่มือก็มีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถ คลิกอ่านดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะครับไว้ที่ใต้ description นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับมีความคิดเห็นยังไง เข้าได้หรือเข้าไม่ได้ยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ